หลายคนสงสัย Z-Link ดีจริงไหม ท้ายคลิปนี้เรามีคำตอบครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาพบกับ Toyota Fortuner นะครับ ตัวนี้เป็นตัว จี อาร์ สเต็ปคันนี้คือโหลดมาแล้วครับ เปลี่ยนล้อมาแล้วจาก Wake ครับ แล้วก็ชุดโช้คด้านหน้านะครับ เป็น Queen Series จาก Profender เป็น Step Load ครับ แล้วก็เปลี่ยนลูกหมากกันโค้ง เป็น Step Load เช่นกันจากตัว Momo ครับ ส่วนด้านหลังนะครับ สปริงก็เป็นของสปริงโดบิสันครับ จับคู่กับโช้ค Profender เป็น Piggyback ปรับ แปด ครับ คันนี้นะครับลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นแบบเชื่อมกับเสื้อเพลานะครับ สังเกตไหมครับหมุดเชื่อมจะอยู่ต่ำกว่าลูกกระโปรงนิดหน่อยเพื่อรองรับกับการโหลดครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วออกมาแบบนี้เลยครับ ตัวนี้เป็นการติดตั้งแบบเชื่อมชนิดบอลจอยนะครับ แขนสีดำดูกลมกลืนและเนียนมากครับกับตัวรถ ลูกค้าคันนี้นะครับตอนเข้ามาปรับโช้คเบอร์หลังอยู่ประมาณเบอร์ห้าครับ ซึ่งพอเราติดไปแล้วนะครับ ผมก็มีการปรับโช้คลงและใส่ยางอะไหล่ได้ปกติครับ นี่ครับภายนอกทรงนิยมหล่อดูดีครับ ใช้งานได้จริง นี่ดูใต้รถกันครับ เนียนเลยครับ ดูมีอะไรดูแพงด้วย และใช้งานได้จริงด้วยครับ สอบถามลูกค้าลูกค้าบอกว่าดีกว่าเดิมครับ ที่ร้านปรับไปให้ครับเขาปรับลงไปเหลือเบอร์สองเลยครับเขาบอกยังขับได้ดีอยู่ ถ้าเบอร์สามคือบรรทุกได้ด้วยครับทำให้รู้สึกนุ่มขึ้นไม่โคลงเคลงเหมือนแต่ก่อนรถนิ่งครับ เวลาเข้าโค้งมีความกระชับไม่มีแรงเหวี่ยงท้ายเลยครับ ดีจริงไหมให้ถามคนที่ใช้ครับผม